เดือนรอมฎอนเป็นเดือนอันยิ่งใหญ่เป็นเดือนที่มีความประเสริฐอย่างมากมาย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะฮ์มะดุฮุวะนุศ็อลลีอะลารอซูลิฮิลกะรีม มุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิอัจมะอีนอัลลอฮุมะฟักกินาฟิดดีนวะลิมนัตตะวีน ร็อบบิชเราะห์ลีซัดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความเมตตาปราณีนะครับความจำเริญได้โปรดประสบกับพี่น้อง ผู้ร่วมอุดมการณ์อิสลามที่รักและเคารพทุกท่านในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เรากำลังอยู่ในเดือน ชะบานนะครับซึ่งก็ใกล้เข้ามาแล้ว นะครับที่จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนเดือนอันประเสริฐ เดือนอันยิ่งใหญ่เดือนที่ มีการ กำหนดกฎเกณฑ์การถือศีลอดลงมาในเดือนนั้น นะครับ ซึ่งในเดือนอื่นๆจะเป็นการถือศีลอดแบบสุนัต นะครับส่งเสริมให้การถือศีลอดเพราะฉะนั้น ความแตกต่างระหว่างการถือศีลอดที่เป็นสุนัตกับที่เป็นฟัรดูมีความแตกต่างกัน ถ้าเป็นสุนัตนะครับผลบุญก็ระดับหนึ่ง แต่ถ้าเป็นฟัรดูนั้นถือว่าผลบุญนั้นมหาศาล อันเนื่องจากว่าเดือนรอมฎอนเนี่ยมันเป็นเดือนที่ประเสริฐ การถือศีลอดที่อยู่ในเดือนนี้ก็เป็นอะไรที่ประเสริฐและก็ เลอเลิศในแง่ของผลบุญด้วย ประการที่หนึ่งเลยนะครับเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกียรติเดือนนี้ โดยการที่พระองค์ได้ประทานอัลกุรอานลงมาในเดือนนี้ อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอานฮุดัลลินนาส เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่ประเสริฐเป็นเดือนที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานกุรอานมาลงมาในเดือนนี้ ฮุดัลลินนาสเป็นการ ให้ทางนำกับบรรดามนุษย์ นะครับเอาแค่มุมนี้มุมเดียวนะครับ เป็นมุมที่ประเสริฐที่สุดนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าการที่ เดือนรอมฎอนนี้ได้มีอัลกุรอานประทานมานะครับ ซึ่งกุรอานเนี่ยฮุดัลลินนาสวะบัยยินาติมินันฮุดาวัลฟุรกอน แล้วก็นะครับ เป็นทางนำกับมนุษย์และเป็นการ ชี้ฉายบรรยาย ทางนำที่ชัดแจ้ง แล้วก็มีการแยกแยะระหว่างสิ่งที่ถูกสิ่งที่ผิด กุรอานเป็น ธรรมนูญแห่งชีวิต นะครับเพื่อจะบอกว่าชีวิตของเราในดุนยาเนี่ย เป็นชีวิตที่ นะครับ เป็นชีวิตที่ ชั่วคู่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับ ดังที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่ามัดดุนยา วะมัลฮายาตุดดุนยาอิลลามาตาอุลกุรูร โลกดุนยาเนี่ยมันไม่ใช่อื่นใดเลยเว้นแต่มันเป็น ข้าวของเป็นสิ่งของที่มีแต่การหลอกลวงเท่านั้น นะครับ ในดุนยาเนี่ยนะครับถ้าเรานึกกลับไปในวัยเด็กของเรา เราก็จะสนุกสนาน นะครับไปกับเครื่องเล่นต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นรถถังไม่ว่าเป็นรถยนต์หรือว่ารถตักดิน รถแมคโครรถอะไรเหล่านี้ วัยเด็กก็จะสนุกสนาน นะ ไปกับสิ่งเหล่านั้นนั่นหมายความว่า ในดุนยาเนี่ยมันจะมีช่วงต่างๆในการที่ จะล่อลวงเราตามวัยของแต่ละคนวัยแต่ละคนบางวัยเนี่ยนะครับ ก็เป็นวัยเด็กก็สนุกสนานไปกับชีวิตในวัยเด็ก พอโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นนะครับ ก็มีการล่อลวงนะครับ ดุนยาก็จะมีสิ่งที่มาล่อลวงสมมติยกตัวอย่างเช่นวัยเด็กก็มีเครื่องเล่นอะไรแต่อะไรมาหลอกให้เด็กนะเล่นสนุกสนานอยู่กับสิ่งนั้นยิ่งสมัยนี้ด้วย มีโทรศัพท์นะครับ มีเกมต่างๆเอามาหลอกล่อให้เพลินอยู่กับดุนยา พอต่อไปนะครับ ถึงวัยของการเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาว ก็มีนะครับ เรื่องของนับสูอารมณ์ความรักความใคร่มีวันวาเลนไทน์ไม่วาเลนไทน์ทั้งหลายมาดึงมาดูด มาชักมาชวนมาจูงมาหลอกมาลวง นะครับ มนุษย์ลูกหลานอาดัมให้หลงไปอยู่กับดุนยา นะครับนักวิชาการนักมุฟัสซีรีนยังบอกว่าคำว่าวะมาตาอุลกุรูรเนี่ยมันจะหลอกลวงจนกระทั่ง เราเนี่ย เกิดความรู้สึกอินอยู่กับมันติดอยู่กับดุนยาจนกระทั่งคิดว่า ดุนยาเนี่ยคือสถานที่เดียว สำหรับเราไม่มีโลกต่อไปอีกแล้ว ประมาณว่าไม่เหมือนจะไม่มีโลกอาคิเราะห์ต่อไปอีกแล้วมีเฉพาะโลกดุน ยาเท่านั้นเพราะฉะนั้น จึงสนุกสนานครื้นเคงเฮฮา อยู่ในกับดุนยานี้ ดังที่อัลลอฮ์ได้บรรยายไว้ ในกุรอานนะครับสมกับ คำที่ว่าชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลาฟีฮิลกุรอานฮุดัลลินนาสนะครับกุรอานถูกประทานลงมาเพื่อเป็นทางนำให้กับมนุษย์ เพราะฉะนั้น กุรอานก็จึงบอกเกี่ยวกับดุนยาว่าวะมันฮายาตุดดุนยาอิลลามาตาอุลกุรูร นะครับโลกดุนยาเป็นเหมือนสิ่งที่มาล่อลวง หลอกลวงมนุษย์หลอกขนาดว่า มนุษย์เนี่ยจะคิดว่าเขามีชีวิตเฉพาะในดุนยาอย่างเดียวหลังจากนั้นไม่มีอีกแล้วหลอกถึงขนาดนั้นเลย แล้วก็ลองไปสัมภาษณ์ไปสังเกตดูนะคนส่วนมากแล้วก็จะตกอยู่ในวังวนนี้จนกระทั่งกุรอานมาบอกว่ามันหลอกนะ มันมีการหลอกกันอยู่นะในดุนยามันหลอกเอาไว้ มันให้เราคิดว่าดุนยาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ไม่มีโลกหลังจากดุนยาอีกแล้วเหมือนกับคำพูดของคนบางคนเนี่ยนะครับ บอกว่า เวลาคู่ผัวตัวเมียหมายความว่า คู่ผัวเมียนี่แหละครับ พออายุมากก็จะพูดกันว่านี่นะถ้าใครตายก่อนใครชิงตายก่อนสมมติคน ไม่ว่าผัวก็ดีเมียก็ดีเจ็บ คนที่ตายทีหลังก็ต้องดูแล นะ พอดูแลก็จะเหนื่อยใช่ไหมล่ะครับจะเหนื่อยจะลำบาก ความที่ดุนยาหลอกเขาจนกระทั่งเขาคิดว่าไอ้การที่เขาต้องดูแลคู่ของเขาเนี่ยเป็นความ โชคร้าย สรุปว่าไอ้ใครตายก่อนก็โชคดี นะได้หลุดพ้นตรงนี้ไป ไอ้คนตายก่อนก็ไม่ต้องดูแลไอ้คนตายหลัง ความคิดอย่างนี้ความการพูดออกมาอย่างนี้ความคิดอย่างนี้หมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าเหมือนกับเขาคิดว่า ดุนยามันโลกเดียวนี่แหละหลังจากนี้ไม่มีแล้วพอเราตายก็จบกัน ไอ้นี่ ไอ้แฟนของเราเนี่ยป่วยเราดูแลเขานะเขาตายไปก่อนเขาสบายไม่ต้องมาดูแลเรา กลายเป็นว่าเราเนี่ยต้องดูแล ภรรยาของเราจนกระทั่ง ความลำบากที่มันอยู่กับเรานะครับ แต่ภรรยาเราสบายไม่ต้องมาดูแลเรา ไอ้คำพูดอย่างนี้ไอ้ความคิดอย่างนี้มันเหมือนกับว่าโอ้ โลกดุนยาเนี่ยมันเป็นโลกเดียวพอตายแล้วก็จบกันเห็นไหมครับ นี่เขาเรียกว่า ดุนยามันหลอกเราจนกระทั่งคิดอย่างนั้นเลยทีเดียว